ไหนหน้าตาเป็นยังไง โอ้
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
มื้อนี้เฮ็ดหยังกินนี่
สวัสดี สวัสดีมิตรรักแฟนเพลง <laughs> ลาบไก่ตัวพี่น้องครับ ลาบไก่ต้มไก่ ย่านบ่อิ่มมื้อนี้ต้มสองตัวเลย เพราะว่าต้มไว้นี่ อุ่นตาชอบมากิน ลางเทื่อเพิ่นก็มาหิวมื้อแลง มื้ออื่นมาหิวก็ตักกินเลยจั่งซี้นะ นะครับ แต่ว่านี่ลาบนี่คือพ่อกับแม่เป็นคนกิน ไก่บ้านใหม่ใหม่เลยครับพี่น้องครับ ครับผม เตรียมเนื้อไก่นะครับซอยแล้วเรียบร้อยพี่น้องครับ ตัวนี้เวทลาบนะครับ เตรียม ข้าวคั่วผักหอม นะครับ เครื่องปรุงไว้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยว ให้ลวกไก่ก่อน ลวก สามสี่ รอบพู้นล่ะ นะครับ แล้วแต่สูตรเด้อนะครับ แล้วแต่ผู้อันนี้แนวใดผู้ลางคนเพิ่นก็ ย่างซะก่อนเพิ่นจั่งเอามาซอย ผู้ลางคนเพิ่นก็รวนเอา ผู้ลางคนก็ อย่างผมนี่ใช้วิธีต้ม น้ำต้มลวกนะครับ เพราะว่ามัน รู้สึกว่าน้ำซุปจากน้ำต้มน่ะมาลวกมันสิแบบ ก็เอาส่งคนเป็นลาบต่อเลยนะครับ มันสิแซ่บกว่ากัน นี่นะครับน้ำร้อนๆโตนพี่น้อง โตนใส่ จัก สามสี่ รอบพู้นล่ะนะครับ จนกว่าสิพอใจ จนมั่นใจว่ามันสุก
อันนี้ก็ต้องต้มให้เปื่อยบ่
เป็น ก็ต้มให้มันเปื่อยก็บ่ต้องเปื่อยละต้มแบบพอดีพอดีสุกนั่นล่ะต้มนะครับ ตัวนี้ไตมัน เราต้มสุกแล้วเราแต่ว่าเรามาซอยใส่ลาบ เพราะว่ามัน แซ่บ ร้อน เอา อ้าวโรยใบมะกรูดนะครับผม ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องปรุงแล้วเรียบร้อยเบิดล่ะนะครับตอนนี้ก็เหลือตั้งแต่ ใส่ผักหอมนะครับ ผักหอมก็มี ผักหอม ต้นหอมนะครับแล้วก็มีใบมะกรูด ผักชีฝรั่งผักพริกขาวนะครับ แล้วก็ สะระแหน่นะครับผมใส่ลงไปใส่ผักหอมเยอะๆ นะครับเพราะว่าผมมักใส่ผักหอมหลายๆพี่น้องครับ แต่ว่าบ่คนหลายเด้อครับเด้อ บ่คนหลายเพราะว่า ผักหอมมันจะช้ำนะครับผมอ้าว คนนิดๆหน่อยๆซ้ำนี่พ่อถือว่า เข้าแล้วนะครับอ้าวนะครับตักไปกินพี่น้องบัดนี้ นะครับผม ไหนหน้าตาเป็นยังไง โอ้ อ่าพร้อมพี่น้องลงมือ จวดนำกันเด้อพี่น้องเด้อ